Furious Rides Welcome ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในสุดยอดไฮเปอร์คาร์ที่ทั่วโลกจับตามองตั้งแต่เริ่มมีข่าวหลุดออกมา รถที่ไม่ใช่แค่แรงไม่ใช่แค่เร็วแต่เป็นเหมือนงานศิลปะที่มีชีวิต ถูกสร้างขึ้นด้วยมือแทบทุกชิ้นส่วน และมีจำนวนจำกัดแบบสุดๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Pagani Huayra รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ขั้นเทพวัสดุสุดล้ำเทคโนโลยีโดยตรงจากสนามแข่งและสมรรถนะที่บอกได้คำเดียวว่า โหดเหมือนหลุดจากโลกอนาคต ถ้าคุณเป็นคนรักความเร็วงานศิลปะและความพิเศษที่มีเพียงไม่กี่คนในโลกสัมผัสได้ คลิปนี้คือคำตอบ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Huayra สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบภายใต้แนวคิดที่ Pagani ยึดถือเสมอคือ การรวมกันของวิศวกรรมและศิลปะ เส้นสายตัวรถมีความโค้งที่ต่อเนื่องอย่างสวยงามเหมือนรูปปั้นที่ถูกปั้นด้วยมือ แต่แฝงไว้ด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ระดับสูง ไม่ใช่การใส่ปีกหรือครีบมากมาย แต่ใช้การออกแบบของเส้นโค้งพื้นผิว และช่องลมแบบ active ที่ช่วยควบคุมแรงกดได้อย่างแม่นยำ ตัวถังทั้งคันถูกสร้างด้วยวัสดุพิเศษที่ Pagani คิดค้นเองเรียกว่าคาร์โบไทเทเนียม ซึ่งเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เสริมไทเทเนียม ทำให้แข็งแรงแบบเหลือเชื่อแต่มีน้ำหนักที่เบามากจนแทบไม่น่าเชื่อว่านี่คือรถเครื่องใหญ่ระดับไฮเปอร์คาร์ ไฟหน้าของรุ่น สองพันยี่สิบหก ถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น ด้วยรูปทรงตาเพชรแบบเต็มระบบเลดความคมชัดสูงมีไฟ ดี อาร์ แอล รูปโค้งที่ให้ลายเซ็นเฉพาะตัวกระโปรงหน้าใช้เส้นโค้งที่ลื่นไหลเหมือนงานศิลปะร่วมสมัย ชุดกันชนหน้าออกแบบให้มีช่องรับอากาศขนาดใหญ่เพื่อช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์และเบรก ส่วนด้านข้างของรถดูทรงพลังมากด้วยช่องดักอากาศขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายลมและสร้างแรงกดขณะใช้ความเร็วสูง มองเพียงแอร์วบเดียวก็รู้ว่ารถคันนี้เกิดมาเพื่อความเร็วและความสมบูรณ์แบบจริง ๆ ด้านท้ายของ Huayra สองพันยี่สิบหก ก็ยังคง ดี เอ็น เอ ที่โดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบวงกลม สี่ ดวงที่เป็นเอกลักษณ์และท่อไอเสียไทเทเนียม สี่ ท่อทรงแยกกลางสไตล์ Pagani ที่ทั้งโหดและสวยงามในเวลาเดียวกัน ชุด diffuser ถูกออกแบบใหม่ให้ใหญ่และลึกขึ้น ทำงานร่วมกับปีกหลังแบบ Active Aero ที่สามารถปรับขึ้นลงได้อัตโนมัติตามความเร็วและแรงกดที่ต้องการ ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้รถรุ่นนี้มีเสถียรภาพสูงมาก แม้จะใช้ความเร็วที่ระดับคนปกติไม่กล้าจินตนาการ เมื่อเข้ามาดูในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือ นี่มันห้องศิลปะไม่ใช่รถยนต์ Pagani Huayra สองพันยี่สิบหก ถูกทำขึ้นด้วยมือแทบทุกส่วนไม่มีชิ้นไหนเหมือนรถทั่วไปเบาะนั่งเป็นหนังแท้เย็บด้วยลายหัตถกรรมละเอียดพิเศษ เหมือนเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงมากกว่าชิ้นส่วนในรถ ปุ่มควบคุมส่วนใหญ่ทำจากอลูมิเนียมกลึง ซี เอ็น ซี ที่ให้สัมผัสเป็นเอกลักษณ์หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลใหม่ที่มีกราฟิกสวยคมชัดและเคลื่อนไหวแบบไฮเทคทุกครั้งที่สตาร์ทรถ คอนโซลกลางยังคงความเป็น Pagani แบบดั้งเดิมคือใช้วัสดุโลหะผสมคาร์บอนและหนังแบบสั่งทำพิเศษทุกส่วนดูแพงดูพรีเมียมและแตกต่างจากรถซุปเปอร์คาร์ทั่วไปอย่างชัดเจน พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบคาร์บอนไฟเบอร์ จับกระชับมือและมีน้ำหนักกำลังดี จออินโฟเทนเมนต์ใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงระดับ High-End ที่จูนมาให้เข้ากับเสียงภายในห้องโดยสารที่มีการเก็บเสียงดีมากเมื่อเทียบกับรถระดับไฮเปอร์คาร์ เบาะนั่งของ Huayra สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ให้น้ำหนักกับการยึดเกาะร่างกาย ไม่ใช่ความนุ่มแบบรถหรูแต่ให้ความสปอร์ตและมั่นคงเวลาอัดโค้งแรงแรงร่างกายจะไม่ไหลไปมาทำให้การขับสนุกและมั่นใจขึ้นวัสดุภายในทั้งหมดตั้งแต่เพดาน พื้นพวงมาลัยไปจนถึงที่วางแขนล้วนทำจากวัสดุพรีเมียมชั้นสูงที่ Pagani เลือกมาเป็นพิเศษเรียกได้ว่าแค่ได้นั่งก็เหมือนได้เข้าไปอยู่ในงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้แล้ว มาถึงหัวใจสำคัญของรถคันนี้นั่นคือสมรรถนะ Pagani Huayra สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง Twin Turbo ที่พัฒนาโดย Mercedes เอ เอ็ม จี แบบเฉพาะทางให้ Pagani เท่านั้นเครื่องนี้ให้พลังระดับมากกว่า แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลที่ดึงหลังติดเบาะตั้งแต่รอบต่ำ การเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง สามารถทำได้ในระดับประมาณ สองจุดสี่ วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วสุดโหดในกลุ่มไฮเปอร์คาร์ยุคใหม่ ความเร็วสูงสุดคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง แล้วแต่การตั้งค่าและสภาพแทร็ก เสียงเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ดุดันและมีเอกลักษณ์มาก เสียงท่อไทเทเนียมให้โทนที่แหลม ลึกและชัดเจนเหมือนเสียงอาวุธจักรกลที่มีพลังสุดขีด การเปลี่ยนเกียร์ทำได้รวดเร็วด้วยระบบเกียร์คลัตช์เดี่ยวแบบ X-Track รุ่นใหม่ที่ตอบสนองเร็วมากน้ำหนักตัวรถเบามากเพราะวัสดุพิเศษ ทำให้ทุกการตอบสนองทั้งคันเร่ง พวงมาลัยและเบรกทำได้แม่นยำและเฉียบคมสุดๆ ระบบกันสะเทือนปรับได้หลายโหมดทั้งแบบสปอร์ตแบบ race และแบบถนนทั่วไปใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้รถเกาะถนนดีมาก ถึงแม้จะใช้ความเร็วสูงในโค้งก็ยังรู้สึกมั่นคง ระบบเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกที่สามารถลดความเร็วจากระดับสูงได้อย่างมั่นใจ ไม่มีอาการสั่นหรือ fade แม้จะใช้งานหนัก ระบบควบคุมเสถียรภาพถูกจูนมาอย่างฉลาด ให้ความสนุกแบบรถแรงแต่ยังคงความปลอดภัยสำหรับคนขับที่อาจไม่ใช่นักแข่งมืออาชีพ ด้านราคาของ Pagani Huayra สองพันยี่สิบหก แน่นอนว่าไม่ใช่รถที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายๆ เพราะรุ่นนี้ผลิตจำนวนจำกัดมาก และเป็นรถที่ต้องสั่งผลิตแบบเฉพาะตัว ราคาคาดการเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทยหรืออาจสูงกว่านี้ขึ้นอยู่กับออปชั่น วัสดุพิเศษที่เลือกรวมถึงชุดตกแต่งต่างๆ ที่ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้แทบทุกส่วน เรียกได้ว่านี่คือรถที่ไม่ได้ซื้อด้วยเงินอย่างเดียว แต่ต้องซื้อด้วย สถานะและสิทธิพิเศษ ที่ไม่ใช่ใครก็ซื้อได้ ท้ายที่สุด Pagani Huayra สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่รถสำหรับคนทั่วไปแต่เป็นรถสำหรับคนที่หลงใหลในงานศิลปะ เทคโนโลยีความเร็วและความพิเศษที่ไม่มีใครเหมือน รถคันนี้รวมทั้งความหรูความโหดและความประณีตไว้ในคันเดียวเหมาะกับคนที่ต้องการยนตรกรรมที่ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ แต่เป็นผลงานศิลปะของจริงบนท้องถนน Furious Rides Welcome ขอบคุณทุกคนที่รับชมถ้าชอบคลิปรีวิวไฮเปอร์คาร์สุดพิเศษแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรถระดับตำนานและรุ่นใหม่จากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ